ลิปนี้นะครับอาจารย์จะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งนะครับมาแนะนำให้รู้จักนะครับนั่นก็คือเส้นคุ้มกันครับ เส้นคุ้มกันจะเป็นเส้นที่อยู่ออกห่างจากเส้นชีวิตมาพอสมควรสั้นก็ได้ยาวก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ยาวจะดีนะครับเส้นคุ้มกันเนี่ยนะครับมันบ่งบอกว่าบุคคลผู้นั้นจะได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ หรือนอกจากนี้ยังได้รับการคุ้มครองจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือก็ได้นะครับเช่นบางทีเจอปัญหาติดๆขัดๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือการงานเนี่ยมักได้รับการช่วยเหลือ หรือได้รับการสนับสนุนได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีเส้นคุ้มกันเนี่ยมันจะเหมือนกับชีวิตของเราเนี่ยเวลาเจอเรื่องหนักๆแย่ๆแต่ก็สามารถผ่านไปได้ หรือเอาตัวรอดได้แบบหวุดหวิดได้อีกด้วยครับ เส้นคุ้มกันเนี่ยนะครับยังรวมถึงเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุ เพราะฉะนั้นใครที่มีเส้นนี้เนี่ยเวลาเจ็บป่วยหนักๆก็อย่าเพิ่งทดท้อใจไปนะครับมักจะเจอยาดีเจอหมอดี หรือคนที่จะเข้ามาชี้แนะ ชี้ช่องทางในการแก้ปัญหาและอุปสรรคให้กับตัวเราได้ด้วยครับ สนใจดูลายมือเช็คดวงการงานการเงินทักหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ